เฮ้ยฟิลมีสายเข้าอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ย <laughs> เหรออ๋อเอาสายอุ้มเหรอเอาสายมึงเพื่อน
อ๋อฮัลโหลครับอ๋อฮะตาเท้งอ๋อตาเท้งไม่อยู่นะฮะ ครับครับเอาแค่นี้นะครับ
เทง
ไอ้เขาโทรมาถามหาตาเท้ง เหี้ยรั่วเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยใครวะ
อ่ะไอ้เหี้ยมึงจำตาเท้งไม่ได้เนี่ย
เอ้า ไม่รู้จักใครล่ะ
เฮ้ยตาเท้งไง
มึงรู้จักเหรอ
รู้จักแต่ว่าไม่ได้สนิทขนาดนั้นอ่ะ
ตะเทงไหนวะ
ตาเท้งอ่ะมึงนึกดีๆดิ
ตะเทงนามสกุลอะไร
นามสกุลตาเท้งนามสกุลแท่งทองทองทอง
บ้านอยู่ไหน
สุโขทัย
ทำอาชีพอะไร
ขายถั่ว
ขายดีไหม
ไม่ดีเลยปีก่อนน้ำมันท่วมก็เลยทิ้งทุ่งมุ่งสู่กรุงเทพเดินทางทางรถทัวร์
ไอสัตว์เอ้ย ไปลงไหนอะเพื่อน
โอ้โหปทุมธานี
โอ้ ไอสัตว์ มาจริงแล้ว แล้วเป็นไง
โอ้โหไม่เจออะไรเลยเขาทุบทิ้ง
ฮะทุบทั้งปทุมเลยเหรอเพื่อน
ใช่ทุบทั้งปทุมรู้ไหมเขาเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปทำธนาคาร
โอ้ยธนาคารอะไรอ่ะ
ไทยพาณิชย์
โอ้ยไทยพาณิชย์มียาสระผมไหมเหี้ยแล้วเป็นไงวะ
เนี่ย โอ้ตาเท้งอะเหรอตาเท้งแกไม่เจออะไรแกก็เลยเดินท่อมๆไปบนภูเขาทอง
เออ โอ้ยไปบุญหอทองเจออะไร
เจอไอ้ทิ้งเพื่อนแท้
โอ้ไอ้ทิ้งไหนกัน
ไอ้ทิ้งเพื่อนแท้เดินเข้ามาทักทาย
เอ้ย
แต่ทิ้งเพื่อนแท้เดินเข้ามาทักทายไม่พอแกพูดจาถักถางตาเท้งไม่พอใจ
เออ
กระโดดถีบ
โอ้ย
แต่ว่าทิ้งหลบทัน
หลบทันเหรอ
หลบทัน
แล้วเป็นยังไง
ตาเท้งก็เลยโดดทาดหัวไปโดนกระโถนแดงเถือกเลย
โดด โอ้โหโดดท่านเลย
โดดทาดแท้แต่
ไหนมึงบอกไม่สนิทไง